สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
Hi, my name is Hazel.
เอ่อดิฉันชื่อ Hazel ค่ะ
And my name is Hilda.
ดิฉันชื่อ Hilda ค่ะ
And we are from Singapore. <laughs>
เรามาจากสิงคโปร์
Um, today we would like to share a bit of our lives with you.
วันนี้เราอยากจะมาเล่าเรื่องชีวิตของเรานิดหน่อยให้ฟัง
One of the questions we are most frequently asked is, what is it like to be a pastor's daughter?
เอ่อปกติแล้วเนี่ยมักจะมีคนที่ชอบถามนะคะ บ่อยๆก็คือว่าการเป็นลูกสาวศิษยาภิบาลเนี่ยเป็นยังไง
Most people think that a pastor and his family lead perfectly smooth sailing lives.
ก็คนส่วนมากก็คิดว่านะคะเอิ่มเอ่อครอบครัวศิษยาภิบาลเนี่ยนะคะเป็นเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างราบรื่น
But like any other family, we have our good and bad days.
ก็เหมือนกับครอบครัวอื่นๆนะคะเราก็มีวันวันดีแล้วก็วันไม่ดีนะคะวันสุขและวันทุกข์
We would like to give thanks for growing up in a loving and complete family.
เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่เราเติบโตในครอบครัวนะคะที่เอ่อเอ่อ complete you mean complete เอ่อสมบูรณ์นะคะ
Um, we are also very grateful to have parents who are great role models for us.
เราก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าด้วยที่เรามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเรา
But we face our own unique set of challenges.
แต่แน่นอนนะคะเราก็ประสบกับการท้าทายนะคะแบบในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครด้วย
One of the greatest challenges was constantly being in the limelight.
เอ่อในการสิ่งที่ท้าทายสิ่งแรกเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะอยู่ในจุดเด่นนะคะเอ่อที่คนมองเห็นเนี่ยเอ่อบ่อยเอ่อตลอดเวลา
And having to live up to expectations.
แล้วก็จะต้องดำเนินชีวิตเนี่ยนะคะให้เป็นไปตามความคาดหมายของคนอื่น
It impacted my sister and I both in similar but different ways.
ปรากฏว่าการดำเนินชีวิตแบบนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตของเรานะคะถึงแม้ว่าจะกระทบแบบคล้ายๆกันแต่ที่จริงก็มีความแตกต่างกัน
Having eczema since I was young,
เอ่อเนื่องจากมีโรคเป็นโรคผิวหนังตั้งแต่เป็นเด็ก
I have always struggled with my self-identity, self-worth, and confidence.
คือมันมีผลกระทบนะคะต่อเอ่ออัตลักษณ์ของตัวดิฉันเองนะคะแล้วก็คุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อความคุณเอ่อความเห็นเอ่ออะไรนะเอ่อ self เอ่อ self identity self worth นะคุณค่าในตัวเองค่ะ
Yeah. Um, this made it especially challenging as I grew up under the constant watch of other people.
นั่นก็คือเอ่อมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องดำเนินชีวิตเนี่ยภายใต้การจับจ้องดูของคนอื่น
It caused me to feel even more self-conscious, pressurized, and withdrawn.
ก็ยิ่งทำให้ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะเอ่อมีความรู้สึกเอ่อกังวลนะคะว่าคนจะคิดยังไงนะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกถูกกดดันเอ่อด้วยเช่นเดียวกัน pressurizing and what's the last one
Withdrawn.
แล้วก็อยากจะถอนตัวจากคนอื่น
And as my fear grew over the years, I, mm,
Yeah, it's okay, it's okay.
I ended up vo- avoiding this and many other issues by running away.
แล้วก็ยิ่งยิ่งความรู้สึกเอ่อกลัวเนี่ยนะคะเอ่อเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ยิ่งหลีกเลี่ยงเอ่อมากยิ่งขึ้นนะคะจากการเข้าสังคมนะคะ
Fear impacted me too.
ความกลัวก็มีผลกระทบต่อดิฉันด้วยเช่นเดียวกัน
But different from my sister, it made me bitter and hardened.
สำหรับดิฉันเองเนี่ยนะคะดิฉันมีความรู้สึกขมขื่นในใจแล้วก็มีใจที่แบบแข็งกระด้าง
I found myself always feeling angry.
ดิฉันเอ่อพบว่าตัวเองเนี่ยนะคะรู้สึกโกรธอยู่เสมอ
Feeling angry at the church,
เอ่อโกรธกับคริสตจักร
angry at people,
โกรธกับคนรอบข้าง
and angry at myself.
แล้วก็โกรธตัวเองด้วย
Feeling a strong sense of rejection,
มีความรู้สึกว่าถูกปฏิเสธ
I turned outside to find love and acceptance.
แล้วก็ออกไปข้างนอกเพื่อมองหาความรักแล้วก็การยอมรับ
And standing on stage today, sharing this with all of you,
การมายืนบนเวทีในวันนี้แล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟัง
is actually a miracle in itself.
เป็นนับว่าเป็นการอัศจรรย์ในตัวของมันเอง
It is proof that God loves me.
เพราะว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระเจ้าทรงรักดิฉัน
Although we still struggle today in our own ways,
ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้เราก็ยังคงดิ้นรนต่อสู้อยู่นะคะในวิถีของเรา
we see His hand in redeeming and restoring us.
เราเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าในการกอบกู้เราแล้วก็ในการรื้อฟื้นชีวิตของเรา
I would like to share a special verse that spoke to me many years ago.
ดิฉันอยากจะแบ่งปันข้อพระวจนะที่พระเจ้าตรัสกับดิฉันในหลายปีที่แล้ว
Uh, and that is First Corinthians, First Corinthians one, twenty-seven to thirty-one.
นั่นคือในหนึ่งโครินธ์นะคะบทที่หนึ่งข้อเอ่อ ยี่สิบเจ็ด โอเค ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดค่ะ You want me to read it? แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าโง่เขลาเพื่อทำให้คนมีปัญญาอับอายและได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอายพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่นและเห็นว่าไร้สาระเพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญเพื่อมิให้มนุษย์สักคนหนึ่งอวดต่อพระเจ้าได้โดยพระองค์ท่านจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะพระเจ้าทรงตั้งพระองค์ให้เป็นปัญญาและความชอบธรรมของเราและเป็นผู้ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงเป็นผู้ไถ่เราไว้ให้พ้นบาปเพื่อให้เป็นไปตามพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า
This verse taught me two important life lessons that I carry with me through life.
ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะได้สอนบทเรียนดิฉันเนี่ยสองบทเรียนด้วยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันได้ใช้นะคะในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมา
The first is that assurance um, that we are all made in God's image.
เอ่อเอ่อคำยืนยันนะคะที่ให้ความมั่นใจประการแรกก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยได้รับการสร้างนะคะตามพระฉายของพระเจ้า
And that we are loved unconditionally as a child of God.
และเราเนี่ยนะคะเอ่อได้รับความรักโดยปราศจากเงื่อนไขในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า
Therefore, our self-worth and confidence should be in Jesus Christ and no one else.
ดังนั้นนะคะคุณค่าของเราและก็ความมั่นใจของเราควรจะอยู่ในพระเยซูคริสต์แทนที่จะเป็นของอยู่ในคนอื่น
The second is that God is able to work through our broken lives.
แล้วก็บทเรียนประการที่สองก็คือว่าพระเจ้าสามารถทรงทำงานผ่านชีวิตที่แตกสลายของเราได้
No matter how we see ourselves.
ไม่ว่าเราจะมองตัวเองว่าอย่างไรก็ตาม
We believe that God is bringing everyone here on our own unique journey.
เอ่อดิฉันเชื่อว่าพระเจ้านะคะนำทุกคนมาถึงเอ่อที่นี่จุดนี้นะคะโดยผ่านทางเส้นทางที่เอ่อพิเศษไม่เหมือนใครของเรา
And we share this today hoping to encourage you that nothing in our journey happens by accident.
ดังนั้นสิ่งที่เราได้แบ่งปันในวันนี้เนี่ยจึงอยากจะหนุนหวังว่าจะหนุนใจพวกเรานะคะว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะในเส้นทางชีวิตของเรา
Through our circumstances and our brokenness,
โดยผ่านทางสถานการณ์ต่างๆ และก็การแตกสลายในชีวิตของเรา
He's bringing about uh, glory and righteousness in our lives.
พระเจ้านะคะทรงนำพระสง่าราศีแล้วก็ความชอบธรรมของพระองค์เนี่ยนะคะเข้ามาแล้วก็ผ่านทางชีวิตเรา
My sister and I would like to encourage you to press on in your journeys, and you're not alone.
พี่สาวนะคะแล้วก็ตัวดิฉันเองอยากจะหนุนใจนะคะว่าให้บากบั่นนะคะสู้ต่อไปในเส้นทางชีวิตนี้ เพราะว่าท่านไม่ได้เดินคนเดียว
Thank you, and God bless you.
พระเจ้าอวยพรและขอบคุณค่ะ